ไม่มีงานไหนหรอกนะที่ทำแล้วมันไม่เหนื่อยอ่ะ บางงานอ่ะทำให้เราเหนื่อยกาย แต่บางงานอ่ะกลับทำให้เราเหนื่อยใจ แต่ถึงจะเหนื่อยแค่ไหนจงจำไว้นะ ว่าไม่มีใครวิ่งเอาเงินมาให้เราง่ายๆ เราจึงต้องเอาเหงื่อ เอาแรง เอาความรู้สึกแลกมันมา ความจนจะสอนให้เรารู้ว่า เราต้องอดทน อดกลั้น เก็บความรู้สึก แล้วก็ยิ้มรับกับปัญหา มีคำคำหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า ถ้าอยากสบายอ่ะก็ให้ไปนอนตายในโลง อุปสรรคอ่ะมันก็เป็นแค่บททดสอบที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะไหวหรือไม่ไหว จงอย่ากลัวที่จะเหนื่อย เพราะนอนหลับเมื่อตื่นมามันก็หาย แต่จงที่จะกลัวความจน
ข้างหน้ามีปลานะข้างหน้ามีปลานะครับ
เพราะเมื่อไรที่ตื่นมา เราก็จะจนเหมือนเดิมถ้าเราไม่ลงมือ
ไม่รู้ปลาอะไรครับ มาอีกแล้วครับโอ้โหปลากดครับผม นี่ ตัวไซส์เล็กกับตัวตะกี้นะครับ นี่ครับ เล็กกับตัวตะกี้นะ ขออนุญาตแกะปลานะครับ นี่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดใจด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยฝากกดใจด้วยนะครับ นะครับ เรามายามเบ็ดกันครับผม ข้างหน้ามีนะครับข้างหน้ามีตัวครับผม นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกันนะครับ นี่ครับ ปลาม้านะครับอันนี้ปลาม้านะครับ ของดีนะครับ ของดีเขื่อนกระเสียวนะครับของดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ปลาม้าสดๆเป็นๆนะครับนี่ ไปกันต่อครับผม มาครับโอ้โหมาน้อยนะครับมาน้อยเป็นนะครับ มาน้อยเป็นนะครับเดี๋ยวเราแกะนะครับค่อยๆแกะนะครับอ่า ตัวเล็กนะครับตัวมันเล็กไปนะครับเราจะปล่อยนะครับให้มันโตนะครับ มาน้อยนะครับนี่ของมาน้อยไป บายบาย ไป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  ไปไปไป นี่ครับมาน้อยเราปล่อยนะ ปล่อยนะครับไป ไปข้างหน้ามีปลาต่อครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ นู่นครับข้างหน้าครับ ใช่ปลาไหมครับ ปลาแน่นอนครับปลาอะไรไม่รู้ครับ อือหือ นี่ปลาอะไรครับเนี่ย กดยักษ์ครับผม โอ้โหข้างหน้ามีดึงข้างหน้ามีดึงนี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะปลาตัวนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตใช้สวิงนะครับตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวตัวใหญ่ครับ ใหญ่จริงครับตัวนี้ ขออนุญาตแกะปลานะครับ นี่ครับโอ้โห กำไม่มิดนะครับผม นี่ ใหญ่จริงครับตัวนี้ โลกว่าครับโลครึ่งครับเกือบสองโลครับตัวนี้ นี่ครับ ไปกันต่อครับข้างหน้ามีอีกข้างหน้ามีดึงนี่ครับ แต่ไม่รู้ปลาอะไรครับมาลุ้นกันครับ มาครับมาลุ้นกันครับว่าปลาอะไรครับ แต่ผมเดานะครับแล้วโอ้โหมาครับนู่นนู่นครับนู่นครับ เห็นไหมครับ นู่นนู่นนู่น โอ้โห มาอีกแล้วลอยปุ๊บป๊อกป๊อกป๊อกมาอีกแล้วครับ โอ้โหคนใจขออนุญาตใช้สวิงครับ นี่ครับ ขออนุญาตใช้สวิงนะครับ โอ้โห นี่ครับ ตัวเป็นโลนะครับ โอ้โหข้างหน้ามีปลาครับ โอ้โหข้างหน้ามีปลาม้าครับโอ้โห ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแกะนะครับ ขออนุญาตแกะแกะปลากันนะครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โห ตัวเป็นโลครับโลกว่าครับ โอ้โหแกะไม่ได้ต้องตัดนะครับ นี่ครับ โอ้โหตัวโลกว่านะครับขออนุญาตนะครับ ข้างหน้ามีปลาม้านะครับปลาม้านะครับ หมายผมรู้ครับมันลอยครับ นี่ครับมันลอยครับ นี่ครับโอ้โหปลาม้านะครับใครไม่เคยเห็นปลาม้านี่ครับปลาม้านะครับ ปลาม้านะครับโอ้โหไซส์สวยครับนี่ปลาม้าปลาม้านะครับ ปลาม้านะครับ ฝากกดกดฝากกด ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ นี่ครับ ปลาม้าครับปลาม้าโอ้โหไซส์สวยครับ ไปกันต่อครับผม เอาเกี่ยวต่อครับ ไป ไปกันต่อครับผม ข้างหน้ามีตัวนะครับข้างหน้ามีตัวนะครับ ใครสนใจอุปกรณ์นะครับอยากทำคอนเทนต์นะครับเป็นครีเอเตอร์หน้าใหม่นะครับ นะครับกดสั่งในตะกร้าได้เลยนะครับในตะกร้าผมมีนะครับหน้าช่องนะครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับปลากดนะครับโหสายสวย ขออนุญาตนะครับขออนุญาตแกะปลาก่อนนะครับ ปึ๊บนี่ นี่นะครับ กดนะครับโหสายสวยนะครับ อยากแกะปลานะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ สดๆครับผม ไปกันต่อครับผม ข้างหน้ามีอีกแล้วนะครับโอ้โห ข้างหน้ามีอีกแล้วนะครับ มากันครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับพระอาทิตย์กำลังสวยเลยนะครับตอนนี้ แดดไม่ร้อนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับพระอาทิตย์มาแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามฝากกดใจด้วยให้ด้วยนะครับนี่มาอีกแล้วครับหน้ามาอีกแล้วครับ ดูครับ นี่มาอีกแล้วครับ กดขออนุญาตสวิงนะครับติดมุมปากนะครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับ นี่ ใครได้ยินเสียงปลากดร้องครับอ๊อกอ๊อกอ๊อกเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่นะครับมาอีกแล้วขออนุญาตนะครับขออนุญาต ขออนุญาตตัดเบ็ดเลยนะครับตัด อ๋อมันกินมุมปากครับผม ไปกันต่อข้างหน้ามีดึงนะครับ โอ้โหปลาม้ามาแล้วเห็นไหมครับนู่นครับนู่นปลาม้าแล้วครับ ปลาม้าไซส์สวยของดีนะครับของดีของอร่อยนะครับอร่อยที่สุดนะครับปลาม้านะครับนี่นะครับ มาแล้วครับปลาม้านะครับนี่นะครับ ปลาม้านะครับ นี่นะครับ ไซส์สวยนะครับปลาม้านะครับ ไปกันต่อครับผม ข้างหน้ามีดึงนะครับข้างหน้ามีดึงนะครับมาลุ้นกันครับ มาลุ้นครับปลาอะไรครับน่าจะเป็นปลาม้านะครับ ยังไม่เห็นตัวนะครับ มาครับ มาครับ มันจะเป็นลักษณะการดึงน่าจะเป็นปลาม้านะครับ ปลาม้าครับมาดูไซส์ครับไซส์โอ้ปลาม้าจริงๆครับนี่ครับ ปลาม้านะครับ นี่ครับปลาม้านะครับ นี่ครับปลาม้านะครับ ไซส์สองขีดนะครับสองขีดกว่าๆนะครับไซส์ปลาทำแดดเดียวเนี่ยอร่อยครับผม มาลุ้นกันอีกครับ เป็นปลาอะไรครับ ใครที่สนใจนะครับอุปกรณ์ช่วยถ่ายนะครับสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่นะครับ ที่ต้องการไลฟ์สดนะครับที่ถ่ายคนเดียวนะครับ ไม่มีคนช่วยถ่ายนะครับ ลองกดดูนะครับในตะกร้าครับราคาหลัก หลักสิบนะครับใช้งานดีนะครับ ปลาขาดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ มาครับ อยู่ไหมครับ แต่เบ็ดนะครับเบ็ดเบ็ดหักไปแล้ว มาครับโอ้นี่ครับมาปลาอยู่ครับปลาไม่หลุดนะครับ โอ้แต่ติดนิดเดียวครับ นี่ครับ โอ้โหกดไซส์สวยเลยครับไซส์แปดขีดครับ ขออนุญาตแกะปลานะครับ นี่นะครับ ปลาม้านะครับ นี่ครับเป็นๆนะครับ เป็นครับประมาณนะครับ ไกล นี่นะครับบรรยากาศครับ นี่นะครับ ผลงานนะครับ ตับแรกนะครับหนึ่งตับนะครับอันนี้ก็ตับแรกนะครับ กดนะครับไซส์ เกือบสองโลนะครับตัวนี้ครับโลกว่านะครับ อันนี้ประมาณนะครับ นี่ครับตับแรกนะครับ